ผัดวุ้นเส้นหมูสับผักรวมครับเพื่อนๆ กระเทียมจีนนะครับห้าหกกีบนะครับปอกเปลือกนะครับสับ พริกพาปริก้าครับพริกยับหั่นเป็นเส้นนะครับ พริกชี้ฟ้าแดงหั่นเส้นเช่นกันครับ หน่อไม้ฝรั่งหั่นเป็นท่อนๆนะครับสองสามต้น มะเขือเทศนะครับ หั่นเป็นเส้นเช่นเดียวกันหนึ่งลูก ผักบรอกโคลีนะครับหั่นเป็นเส้นๆนะครับ ไข่ไก่สองฟองครับ ตามไปด้วยถั่วงอกหนึ่งถ้วยนะครับ หมูสับหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมหมักนะครับ วุ้นเส้น เทใส่กระชอนพักไว้เตรียมผัดครับ ต้มน้ำเตรียมไว้ลวกผักนะครับใส่เกลือไปนิดหน่อย ผักที่เราจะต้องลวกก็คือบรอกโคลีนะครับ แล้วก็หน่อไม้ฝรั่ง ซึ่งเวลาเอาไปผัดนี่เขาจะสุกยากนะครับต้องเอาไปลวกก่อนครับ เตรียมไว้เลยนะครับ ใช้ได้แล้วตักออกพักไว้นะครับ จากนั้นเราก็เตรียมกระทะนะครับเตรียมผัดได้เลยครับใส่น้ำมันไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ กระทะร้อนแล้วใส่กระเทียมลงไปผัดได้เลยครับ ตามด้วยหมูนะครับ หมูที่เราหมักไว้นะครับเทลงไปเลย เทไปให้หมดเลยนะครับค่อยๆ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ คนๆไปเลยครับ พยายามคนไปนะครับ ให้มันสุก ให้หมูก็สุกนะครับ ผัดไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้หมูก็สุกได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะพักเอาไว้ปัดพักไว้ข้างๆนะครับ ตามด้วยไข่ สองฟองนะครับ ค่อยผัดค่อยคนๆไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไข่ ผัดจนให้แกให้เขาแห้งเลยนะครับ ครับผัดไปเรื่อยๆนะครับ จับตัวกันแล้วครับ ให้แห้งพอประมาณนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ เราก็สังเกตเห็นได้นะครับ ชักจะเป็นก้อนๆแล้วครับ จากนั้นแล้วก็เอาหมู กับไข่ผัดรวมกันไปเลยครับ เอาผักที่เราลวกแล้วใส่ลงไปเลยนะครับ ทั้งสองอย่าง ลงไปผัดก่อนนะครับ อย่าทำให้เขาสุกง่ายนะครับ หากถ้าเราไม่ลวกก่อนนะครับ มันก็จะไม่สุก สุกยาก วุ้นเส้นที่เราแช่ไว้เทลงไปเลยครับ แล้วผัดไปเรื่อยๆเลยนะครับ ค่อยๆผัดไปนะครับ ใช้ตะหลิวสอง อันเลยนะครับ คุยๆไปแบบนี้ครับ ทั่วทั่วถึงกันดีนะครับ หยอดน้ำลงไปสักนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่ให้วุ้นเส้นเขา สุกดีนะครับ อ่อน นิ่ม นะครับ เราก็คุยอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ตะหลิว นี่ครับ คลุกเคล้ากันไปเรื่อยๆฮะ เอามาปรุงรสกันเลยนะครับ ซีอิ๊วขาว สองช้อนครึ่งนะครับ ซีอิ๊วดำเค็มนะครับ หนึ่งช้อนนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ คนๆเข้าไปนะครับ ผัดผัดคนๆนะครับ ให้ทั่วๆนะครับ ให้วุ้นเส้น เข้ากับสีซีอิ๊วนะครับ ให้ทั่วให้หมดนะครับ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ละเลงละเลงนิดหน่อยให้ทั่วกันนะ เพื่อที่จะให้สีเขาสวยนะครับ จนกว่าเขา จะแห้งนะครับ เพราะเมื่อกี้เราเทน้ำเข้าไปนิดหน่อยนะครับ นิ่มแล้วฮะ เห็นไหมครับ นิ่มแล้วครับ นะคลุกเคล้ากันไปเรื่อยๆเลยนะครับ แห้งแล้วครับ ค่อยๆแห้งแล้วครับ สังเกตดูไหมครับ ใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อยนะครับ แล้วแต่ตามชอบนะครับ คนไปทั่วๆแล้วครับ ให้น้ำตาล คลุกเคล้ากันไปให้ทั่วๆแล้วครับ สังเกตดูครับ สีชักจะสวยแล้วครับ พอได้ลักษณะนี้นะฮะ เราก็เตรียม ใส่ผักที่เหลือทั้งหมดลงไปเลยนะครับ มะเขือเทศเส้นใส่ไปเลยครับ พวกนี้สุกง่ายนะครับ ปาปริก้าหั่น พริกชี้ฟ้าแดงนะครับ จะทำให้สีสวยมากนะครับ น่าทาน แล้วก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะครับ แห้งแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ผักพวกนี้นะครับ สุกง่ายครับ สุกเร็วครับ ไม่ต้องลวกเลยครับ เป็นไงครับ สีสัน โอเคนะครับ พี่น้องลองหัดทำดูนะครับ เลี้ยงเพื่อนเลี้ยงฝูงได้นะครับ เวลามาเยี่ยม ผัดให้ลูกให้แม่ทานได้นะครับ กระทะนี้ก็ตกประมาณสามคนนะครับ พริกไทยนะครับ ประมาณสามคนสี่คนครับ หนึ่งกระทะ รับประทานกันเลย นะครับ คนกันไปเรื่อยๆนะครับ คนไปเรื่อยๆครับ จนจะได้ที่แล้วครับ จากนั้นเราก็เอาถั่วงอก หนึ่งถ้วยที่เราเตรียมไว้นะครับ เทลงไปได้เลยครับถั่วงอกนี่อย่าไปผัดนานนะครับใช้เตาปานกลางนะครับ หรือไม่ตอนนี้เราจะปิดเตาเลยก็ได้ครับเพราะถั่วงอกมันสุกเร็วครับ ถ้าทิ้งไว้นานๆแล้วเราผัดไปด้วยถั่วงอกมันก็จะนิ่มมากนะครับไม่กรอบทำให้ไม่อร่อย นะครับเพื่อนๆลองทำดูนะครับรับรองครับ เป็นอันว่าเสร็จแล้วครับ ลองชิมดูก่อนนะครับว่าโอเคหรือเปล่าสำหรับเรา นะคน แต่คนอื่นเขาทานเขาก็ปรุงเขาเองได้นะครับ แล้วแต่ตามชอบตามถนัด เห็นไหมฮะ สีสวยเลยครับน่าทานไหมครับ ชั้นหนึ่งรับรองครับ งั้นเราก็ตับ ดูดิครับ ดูชัดๆเลยนะครับ ตักเตรียมเสิร์ฟได้เลยครับใส่จานเลยนะครับเตรียมเสิร์ฟเลยครับพร้อมทั้ง ผักกาดแก้วจัดนิดหน่อยนะครับจัดหัวจานนิดหน่อยครับ เป็นไงครับพี่น้อง พร้อมทั้งพริกป่นพริกดองนะครับ เป็นไงสวยหรูน่าทานไหมครับพี่น้อง โอเคครับ เจริญอาหารนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ